เปิดตัวอีกหนึ่งรุ่น Toyota bZ Compact SUV รถยนต์ไฟฟ้า BEV รุ่นที่ 3 ของ Toyota ขนาดเล็กลง ราคาถูกลง เตรียมทำตลาดในอนาคตเร็วๆนี้ สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ต้องบอกว่าช่วงนี้ Toyota มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโมเดลรถยนต์ไฟฟ้า BEV ของตนเองถี่ขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่ต้นปีที่ได้มีการเปิดตัวทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกอย่าง Toyota bZ4X จากนั้นเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ได้เปิดตัว Toyota bZ3 ที่เป็นโมเดลพัฒนาร่วมกันกับ BYD สำหรับทำตลาดในประเทศจีน ล่าสุดในงาน 2022 Los Angles Auto Show ณ เมืองลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา Toyota ได้เผยต้นแบบรถยนต์ไฟฟ้า Compact Crossover รุ่นใหม่ ที่คาดว่าจะถูกทำตลาดในเร็วๆนี้ สำหรับ Toyota bZ Compact SUV เป็นหนึ่งในตระกูล bZ Series ของ Toyota ที่มาพร้อมกับตัวถัง SUV ขนาดเล็ก ซึ่งเป็นโมเดลรถยนต์ที่กำลังได้รับความนิยมทั่วโลก สไตล์การออกแบบโดยรวมของรถนั้นถูกเน้นไปที่ความสปอร์ต โฉบเฉี่ยวเป็นหลัก ซึ่งอาจจะเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นหรือวัยทำงาน ด้านหน้าของรถมาพร้อมกับชุดไฟหน้าเรียวเล็ก และไฟ Daytime Running Light รูปทรง C-shape เหมือนกันกับใน Toyota Prius ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ด้านข้างของรถนั้นมาพร้อมกับซุ้มล้อที่ดูมีความเป็น wide body เล็กน้อย ชายประตูล่างเสริมด้วยผ้าชุดแต่งสีดำ มือจับประตูแบบซ่อนแนบไปกับตัวถังของรถ ส่วนมือจับประตูท้ายนั้นติดตั้งตำแหน่งเสา C-pillar หลังคาสีดำลาดเอียงส่วนท้ายสไตล์คูเป้ SUV โดยรวมทำให้นึกถึง Toyota CHR ที่กำลังทำตลาดอยู่ในปัจจุบัน ดาวิด คริส รองประธานและผู้จัดการทั่วไปของ Toyota Group กล่าวว่า ด้วยการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และเทคโนโลยีที่มีความง่ายต่อการใช้งาน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดขึ้นบ่อยนักในรถยนต์ Toyota รุ่นก่อนๆ ถือเป็นการแสดงให้เห็นอีกวิสัยทัศน์ในการพัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ของ Toyota ในอนาคต ขยับเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสาร ด้วยการออกแบบและการจัดวางองค์ประกอบที่เป็นแนวนอน ทั้งพวงมาลัย หน้าจอแสดงผลการขับขี่ และหน้าจอ Infotainment ล้วนเป็นการออกแบบในแนวนอน จุดนี้ทำให้ภายในรถดูมีความกว้างขวาง ตำแหน่งคอนโซลกลางนั้นเป็นแบบยกตัว ติดตั้งสวิตช์เกียร์ไฟฟ้า และแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย โดยหน้าจอของรถทั้งหน้าจอแสดงผลการขับขี่ และหน้าจอ Infotainment นั้นเป็นแบบจอโค้งในแนวนอน ซึ่งในจุดนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์อะไร แต่คาดว่าจะมีการปรับอีกเยอะในรถที่เป็นเวอร์ชันจำหน่ายจริง รวมไปถึงพวงมาลัยที่อาจจะใช้ร่วมกันกับ Toyota bZ4X เพื่อลดต้นทุนการผลิต ด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้นปัจจุบันทาง Toyota ยังไม่ได้เผยรายละเอียดใดๆออกมาในตอนนี้ แต่ด้วยมาตรฐานในรุ่นอื่นๆ อย่าง Toyota bZ4X ที่มาพร้อมกับระยะทางการวิ่ง 410 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน WLTP สำหรับ Toyota bZ Compact SUV ระยะทางการวิ่งก็ไม่น่าจะหนีไปจากนี้มากนัก อย่างไรก็ตามข้อมูลที่ชัดเจนนั้นเราต้องรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งจาก Toyota และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกับ Toyota bZ Compact SUV คันนี้ หากในเวอร์ชันจำหน่ายจริง หน้าตาออกมาแบบนี้จะสวยถูกใจใครบ้างหรือเปล่า หรือคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสอง ราคาถูก ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ